พอดีได้มีโอกาสอ่านบทนี้นะคะแล้วก็ชอบแล้วก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างแต่ไม่รู้ตรงกับผู้รู้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะคะเป็นบทที่ สี่สิบ ในหนังสือรุไบยาตนะคะพูดถึงเรื่องของสหายทั้งหลายเจ้าได้รู้มานานที่บ้านข้าจัดงานสมรสครั้งใหม่ใหญ่โออา ข้าอยากขาดกับเหตุผลแห้งแล้งหน้าละอา มาร่วมตั้งกับธิดาเถาองุ่นอุ่นชีวี อาจารย์ประมวลคะเนี่ยนะคะอ่านแล้วไม่เข้าใจอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ พอดีผมก็ชอบบทนี้นะครับที่ชอบบทนี้เพราะมันเป็นความหมายตอนที่ผมอ่านงานบทนี้นะครับเมื่ออาจารย์สดใสแปลเนี่ยครับผมอ่านทั้งที่อาจารย์สดใสแปลแล้วก็มีจำนวนแปลอีกจำนวนข้างหลังด้วยนะ ผมอ่านแล้วผมรู้สึกได้ถึงความมหัศจรรย์ของข้อความที่ถูกบันทึกไว้ และมันมีความหมายขอโทษนะผมเล่าประวัติผมนิดเดียวไม่ได้ต้องการจะเกิดสนาเชิญชวนอะไรผมเนี่ยเป็นผู้ที่เรียนมาทางด้านวิชาปรัชญาตั้งแต่ชั้นปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกจบมาแล้วก็ยังมาทำงานสอนปรัชญาเป็นสอนวิชาปรัชญาอยู่ในมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คือที่นี่นะครับวิชาปรัชญาเป็นวิชาที่ว่าด้วยเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างที่เรานำมาสอนเนี่ยต้องผ่านการครุ่นคิดเชิงเหตุผลและเราก็จะมีการสกัดเอาความหมายต่างๆผ่านกระบวนการคิดเชิงเหตุผลและผมก็มีความเชื่ออย่างสุจริตใจว่าเหตุผลนี้แหละจะสามารถสร้างสรรค์สิ่งที่เรียกว่าความรู้ที่ลุ่มลึกได้ผมเป็นพุทธศาสนิกชนเมื่อศึกษา
ค่ะเชิญค่ะ
พระวจนะหรือพระพุทธวจนะก็ตามทีเนี่ยก็ใช้ความคิดเชิงเหตุผล จวบจนกระทั่งว่าผมอายุห้าสิบปี และผมเกิดความรู้สึกขึ้นมาได้ว่าเหตุผล มันจะเป็นหนทางที่นำไปสู่ความรู้ลึกซึ้งได้จริงหรือเปล่าและผมก็เริ่มความมีความรู้สึกอะไรบางอย่างสุดท้ายผมก็เลยรู้สึกได้อารมณ์มากๆเลยเมื่ออ่านบทนี้ผมเหมือนกับได้หย่า แต่งงานใหม่ครับผมจะบอกถ้าเป็นภาษาของก็คือได้แต่งคำว่าแต่งงานในใน ฉบับภาคภาษาอังกฤษ
ค่ะ
คำคำว่า reason นี้ถูกขยายด้วยคำว่า barren ซึ่งแปลว่าหมัน หมันคือผู้หญิงที่ไม่สามารถให้บุตรได้นะครับและใช้คำว่าโอน
ค่ะ
เรานึกถึงภาพสิเราแต่งงานมานานอยู่กับ นี่พูดเป็นเชิงอุปมานะอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นหมันให้ลูกกับเราก็ไม่ได้และแถมแก่ด้วยนะครับอารมณ์ความรู้สึกมันจะเป็นยังไงความหมายของผมก็คือผมเกิดความรู้สึกได้เลยว่าชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมดของผม ที่หมกมุ่นอยู่กับการใช้ความคิดเชิงเหตุผล และความคิดเชิงเหตุผลนั้นที่ผมเชื่อมั่นว่าผมจะได้เกิดญาณหยั่งรู้ เพื่อจะหยั่งถึงความหมายอันลุ่มลึกของชีวิตผมถึงกับถามตัวเองว่าเวลาห้าสิบปีที่ผ่านมาในชีวิตได้ศึกษาพระคัมภีร์แนวทางพระพุทธศาสนา
ค่ะ
ได้ศึกษาเรื่องราวต่างๆมามาก และทำไมจิตใจของผมยังเต็มไปด้วยความหวั่นไหวหวาดกลัวคับแค้นขุ่นมัวเป็นที่สุด หรือสิ่งที่มันเป็นความรู้ที่ผ่านมานั้น มันจะไม่ให้ผลอะไรเลยเชียวหรือ กับความตั้งใจอุทิศมากถึงเพียงนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นความรู้สึกแบบนี้พอมาอ่านงานบทนี้ผมรู้สึกได้ถึงความสว่างโพลงว่าใช่เลย นี่เป็นข้อความซึ่งถูกรังสรรค์ขึ้น เพื่อจะบอกอารมณ์ความรู้สึกว่าได้หย่า ได้หย่าคือได้แต่งงานหน่อยนะประมาณนี้นะครับ ได้ไปแต่งงานกับโอองุ่น ลูกสาวของเขาองุ่นนะนะก็คือวายเนี่ยนะครับความหมายคือได้กลับมาสู่การบ่มเพาะ ถ้าในภาษาทางพระพุทธศาสนาคือผมจมอยู่กับสิ่งที่เรียกกันว่าความรู้ที่เขาเรียกว่าจินตามยปัญญา คือปัญญาที่ถูกผลิตขึ้นด้วยความคิด แล้ววันหนึ่งเมื่อผมได้สัมผัสความหมายของสิ่งที่เรียกว่าภาวนามยปัญญา คือปัญญาญาณที่มันเกิดขึ้นจากการที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ความคิด ไอ้ตรงนี้ครับสิ่งที่มันเป็นความหมายที่สำคัญที่เกิดขึ้นในใจของผม เพราะตอนที่ผมเดินทางเพื่อแสวงหาความหมายบางอย่างที่ไม่ต้องใช้ความคิดแล้วเนี่ย ขณะที่เราได้สัมผัสความรู้บางอย่าง ความรู้ซึ่งเราไม่สามารถนะครับ ไม่สามารถที่จะอธิบายด้วยถ้อยคำได้ แต่เรารู้เลยว่าความรู้แบบนี้คือความรู้ที่เราปรารถนา นึกถึงภาพนะครับ ว่าชายแก่คนหนึ่งที่เรียนจบปริญญาเอกทางปรัชญา เป็นครูสอนปรัชญามาเป็นเวลานานร่วม ยี่สิบ ปี ในสถาบันอุดมศึกษา แล้ววันหนึ่งเมื่อชายแก่คนนั้นออกไปจากโลกแห่งความคิด เดินทางไปอย่างคนบ้า มีแต่คนรังเกียจ จะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครต้อนรับแล้ว แม้กระทั่งจะไปนอนที่ศาลาวัดที่แสนสกปรก หมาที่นอนอยู่เก่าก็ยังไม่ยอมให้เข้าไป ต้องนอนอยู่ที่ประตูทางเข้าศาลา ต้องขอความเมตตาจากเจ้าของศาลาตัวจริง ว่าผมไม่ต้องการที่จะเบียดเบียนเขาเลย ผมขอนอนตรงนี้จะได้ไหม และเมื่อเขาไม่เห่าผม ผมก็นอนลง และเมื่อผมนอนลงผมก็หลับ เพราะผมไม่มีความสามารถจะขอโทษขณะที่ยืนอยู่มันจะถล่มอยู่แล้ว เพราะมันเหนื่อยล้า ไม่มีน้ำดื่ม ไม่มีอาหารกิน แต่ทันทีที่ผมหลับไป และผมมารู้สึกตัวตื่นในยามดึกค่อนคืน ที่ตื่นเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะมันคงมีอะไรมากระแทกผมอยู่ตลอดเวลา และเมื่อรู้สึกตัวตื่น ผมไม่มีความสามารถจะคิดถึงอะไรได้เลย ผมไม่มีแม้กระทั่งความจำว่าที่ผมอยู่นี้คือที่ไหน และผมมาอยู่ที่นี้ได้อย่างไร แต่ทันทีที่ผมใช้ประสาทสัมผัส ใช้มือไปสัมผัส สิ่งที่อยู่ข้างตัวผม ผมก็พบว่ามันมีอะไรก็ไม่รู้ มาอยู่ข้างตัวผมทั้งซ้ายทั้งขวา และเมื่อสัมผัสดูจึงรู้ว่าเป็นหมาที่ไม่มีขนแล้ว และทันทีที่ผมสัมผัสหมาที่ไม่มีขนแล้ว ผมจึงรู้ได้ทันทีว่าอ๋อ ผมมานอนอยู่ที่ศาลานี่ และหมามันมานอนกับผม และความรู้สึกที่ว่าหมาไม่รังเกียจผม มันมานอนกับผมแล้ว เพราะตอนหัวค่ำมันยังรังเกียจผมอยู่ ผมรู้สึกดีเป็นที่สุดที่หมาขี้เรื้อนเหล่านั้นไม่รังเกียจผม ผมจึงลูบมันด้วยความรู้สึกขอบพระคุณ ขอบพระคุณนะครับ ที่มันไม่รังเกียจผม เพราะผมมีแต่คนรังเกียจไปที่ไหนก็คนก็รัง แต่ทันทีที่ผมสัมผัสหมาขี้เรื้อน และมันแสดงภาษากายให้ผมรู้ว่ามันมีความสุขที่ได้นอนกับผม ความรู้สึกที่มันผุดปรากฏขึ้นในใจผมโดยที่ไม่ต้องใช้ความคิดอะไรเลย ว่าชีวิตผมช่างมีค่า ถ้าหัวค่ำคืนนั้นผมตายไป หมาก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่มานอนกับศพเพราะมันจะเป็นร่างที่แข็งและเย็นแต่ตอนนี้แม้แค่แค่ผมมีชีวิตมีลมหายใจก็มีคุณประโยชน์มากล้นทำให้เพื่อนของผมเหล่านี้มีความสุขในการนอนกับผมช่วงขณะนั้นผมน้ำตาไหลพราก ด้วยความรู้สึกได้ถึงความหมายของผลแห่งความรู้ที่มันปรากฏขึ้นในใจความรู้ซึ่งไม่สามารถผุดปรากฏขึ้นในใจผมได้ตอนที่อ่านหนังสือด้วยความคิดความรู้ซึ่งไม่สามารถผุดขึ้นในใจผมได้โดยการใช้ความคิดใคร่ครวญ และความรู้ชุดนี้นะครับคือเหมือนกับผมได้ ได้แต่งงานใหม่แล้วมีบุตรนะครับ และความรู้ชุดนี้นะครับเป็นความรู้ที่ผมเข้าใจว่ามันถูกแฝงไว้ในบทนิพนธ์ของหนังสือที่เรากำลังพูดถึงเป็นหลายฉากหลายตอน แต่ผมพูดตรงนี้เพียงเพื่อจะต้องการจะบอกความหมายว่าไม่ได้มีความหมายว่าเหตุผลเป็นสิ่งที่ไร้ค่าแต่เรากำลังพูดถึงการที่เรามีชีวิตอยู่และจะต้องมีชุดความรู้อีกชุดหนึ่งชุดความรู้ซึ่งเป็นปัญญาญาณที่ทำให้เราเนี่ยครับสามารถมีชีวิตอยู่ได้และชีวิตที่มีอยู่ได้นั้นไม่แม้ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่เราก็มีความเบิกบานมันเหมือนเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงว่าต้องใช้เวลานานกว่าจะเข้าใจว่า คำพูดของพระพุทธเจ้าที่ตรัสกับพระอานนท์ว่าให้เขาเข้ามา เขาคือเพื่อนที่เรารอพบอยู่ คำพูดนี้คืออะไรคำพูดนี้คือการเปิดรับสิ่งที่มันเป็นความทุพพลภาพทางกายที่เราต้องแก่เราต้องเจ็บเราต้องตายใช่ไหมครับ ถ้าเราไปคิดว่าเขาเป็นมิตรเราก็จะวิ่งหนีและเราก็จะรู้สึกเจ็บปวดเหนื่อยล้ากับการวิ่งหนี สิ่งนี้แต่ทันทีที่เราเปิดประตูต้อนรับมันก็เป็นเพื่อนที่ทำให้เราได้รู้ว่าความหมายของชีวิตคืออะไรสิ่งที่มันเป็นความหมายที่พูดถึงความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยผมใช้ความคิดใคร่ครวญมาตลอดผมท่องได้ตั้งแต่ตอนเป็นบวชทุกวันต้องภาวนาว่าชีวิตเรามีความแก่ความเจ็บความตายเป็นปกติธรรมดา เรามีความตายเป็นที่สุดรอบคิดทุกวี่ทุกวันแต่ความกลัวตายก็ยังไม่เคยจางคลาย นั่นก็หมายความถึงว่าเมื่อเราอยู่ความคิดเนี่ยความหวั่นกลัวไม่เคยจากเราไป สิ่งที่เป็นญาณคือความรู้ก็ไม่ผุดปรากฏ แต่วันหนึ่งเมื่อเราออกมาอยู่กับความหมายที่ไม่ใช่ความคิดแต่อยู่กับความหมายที่แท้จริงความรู้สึกที่มันผุดปรากฏขึ้นมันถึงได้รู้ว่า ความแก่ความเจ็บความตายก็เป็นเพื่อนของเราซึ่งเราก็รู้ด้วยความคิดแต่เมื่อก่อนเราทำใจไม่ได้เท่านั้นเองแต่วันรู้สึกดีเหลือเกิน โชคดีเหลือเกินที่ผมมีอายุมาจนถึงห้าหกสิบห้าปีวันนี้และได้สัมผัสเพื่อนเก่าแก่คือความเจ็บไข้ได้ป่วยความหลงลืมที่เกิดขึ้นในใจเรานี่เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนที่เรานัดหมายกันว่าต้องมาพบกันในช่วงวัยเช่นนี้ช่างมีความสุขที่เพื่อนมาตามนัดและความรู้สึกแบบนี้คือความหมายที่ทำให้ผมอยากจะบอกว่าตัวอย่างที่ยกขึ้นมาก็คือการสื่อสารในความหมายเช่นที่ว่านี้นั่นก็คือหมายความว่า ผู้กวีพูดโอ้โหมันได้แต่งงานใหม่อ่ะนึกถึงภาพได้แต่งงานใหม่ ได้แต่งงานใหม่ได้หย่าคนเก่าที่ไม่สามารถให้กำเนิดเกิดบุตรได้และความรู้สึกแบบนี้มันมันช่างเป็นภาษาข้ามพ้นพรมแดนของมิติความเชื่อทางศาสนาข้ามพ้นพรมแดนของมิติด้านจารีตวัฒนธรรมนี่คือความหมายซึ่งเป็นสากลของมวลมนุษยชาติและความหมายเช่นนี้นะครับ ถ้าพวกเราค่อยๆบ่มเพาะเราจะพบความหมายนี้ทุกๆหน้าในหนังสือเล่มนี้ครับ
ลึกซึ้งมากเลยนะคะในในแค่เพียงหนึ่งตัวอย่างของสโลงที่เรายกมานะคะ พี่สดใสคะหลังจากที่ได้แปลหนังสือรุไบยาตเนี่ยค่ะ ได้เรียนรู้อะไรจากหนังสือเล่มนี้บ้างคะ
เออคืออย่างนี้มันเนื่องจากทำงานต่อเนื่องนะคะก่อนเล่มนี้ก็ทำช่วยพี่ช่วยพี่จารย์ทำพระควัตคีตา ซึ่งเล่มใหญ่มากเราก็จะเข้าใจเนี่ยคือ พูดยาวนิดนึงนะ คืออย่างนี้ความที่โตมาแบบที่จนอายุตอนนั้นเนี่ยหกสิบห้าตอนนั้นนะเมื่อห้าปีที่แล้วเลยรู้อายุเลย ตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังรู้สึกว่าเราเป็นคนพุทธพระจงพระเจ้าเราไม่รู้จักคือรู้จักในแง่ที่ว่าเราอ่านเราอ่านวรรณคดีฝรั่งพระเจ้าเราก็เข้าใจนะเออฝรั่งก็รู้สึกกับพระเจ้ายังไงเราก็เข้าใจ แต่เราก็ยังรู้สึกว่าเป็นเรื่องของฝรั่งไม่เกี่ยวกับเรา เราก็อ่านพระคัมภีร์เราสอนประวัติศาสตร์ก็ท่องไว้สอนเด็กอะพระคัมภีร์ก็คือพระเจ้าเป็นสิ่งที่ไม่อยู่ในตัวเราไม่เกี่ยวกับเราเพราะเราเป็นคนพุทธ นั่นตอนที่พี่จันทาบทามครั้งแรกว่าให้แปลว่าว่าคีตาก็บอกโอ้ยไม่ได้หรอกหนูไม่มี authority พอที่จะทำงานนี้ใครๆก็รู้ว่าหนูเป็นคนพุทธแล้วจะไปทำพระวัตคีตาเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าได้ยังไง แล้วก็ มาคุยกันว่าเออไม่ลองกันหน่อยเหรอก็ไม่รู้ว่าก็เลยตัดสินใจทำอะโดยง่ายๆว่าก็อยากจะรู้ไงเพราะเห็นชื่อเรื่องพระเจ้า อะไร God Talk with อรชุนคือให้เราก็เป็นนักประวัติคนเรียนประวัติศาสตร์ก็อยากจะรู้เหมือนกันพระเจ้าบอกอะไรอรชุนแต่ไม่ได้คิดว่าเราจะเข้าใจอะไรเนาะแต่พอระหว่างที่ทำไปทำไปเนี่ยมันได้เข้าใจอ่ะเอ้ยพระเจ้าเนี่ยมันไม่ใช่เกี่ยวกับไม่ใช่เกี่ยวกับไม้กางเขนละไม่เกี่ยวกับฮินดูพุทธคริสต์อิสลามแล้วพระเจ้าที่ท่านอธิบายคือภาวะสูงสุด whatever the name จะเรียกว่าพระมันก็ได้เรียกว่าเต๋าก็ได้เรียกว่าภาวะสูงสุดก็ได้เรียกพระพระองค์ผู้ทรงความสูงสุดเรียกอัลเลาะห์อะไรต่างๆก็ตามใจแต่เป็นที่เกิดของชีวิตความหมายที่เกิดของชีวิตก็คือท่านก็อธิบายถึงเรื่อง โอ้พระเจ้าทรงสร้างตอนที่พระเจ้าสร้างโลก เมื่อก่อนเวลาเราอ่านเรื่องพระเจ้าสร้างโลกก็พระเจ้าสร้างโลกก็คนที่เขาเชื่อแบบนั้นแต่เราไม่คิดเพื่อแบบนั้นเราก็ยังแยกนะคริสต์ก็อยากนั่นนะฉันก็ของฉันแบบนี้ ก็ก็ท่านอธิบายพระเจ้าสร้างโลกในแง่ของวัตถุก็สร้างโปรตอนอิเล็กตรอนคลื่นเสียงคลื่นแสงคือท่านอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์มากเฮ้ยจริงไว้นั่นคือในฝ่ายของวัตถุ และในฝ่ายของจิตวิญญาณก็บอกว่าเมื่อพระเจ้าสร้างฝ่ายวัตถุและพระเจ้าก็สร้างฝ่ายจิตวิญญาณก็คือปัญญาของพระเจ้าเพราะในจักรวาลนี้จิตจักรวาลเนี่ยมีวัตถุและปัญญาอยู่แล้วแค่พระเจ้าคิด จักรวาลพระเจ้าคิดเนี่ยนะก็เป็นวัตถุก็ไปแต่ปัญญาของพระเจ้าก็จะมาเป็นวิญญาณในตัวเราหรือเขาเรียกว่าอาตมันในตัวเราเพราะฉะนั้นพวกเราเรามนุษย์เนี่ยก็มีกายส่วนของกายนี้ ที่ดับสลายได้เปลี่ยนเสื้อตัวใหม่ได้เมื่อตายไป กับมีปัญญาหรือวิญญาณหรืออาตมันซึ่งไม่ตายแม้ว่ากายนี้เปื่อยเน่าสลายแล้ววิญญาณเราก็จะไปไปใหม่วิวัฒน์วิวัฒน์วิวัฒน์ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนกว่าจะหลุดพ้นกลับไปรวมกับพระเจ้ากลับไปรวมกับสรรพธรรมชาติตามเดิมคือท่านอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ให้เราก็เข้าใจอ่ะเอ้ย พระเจ้าก็เป็นของเราได้นี่หว่าก็ก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆจนกระทั่งตอนหลังมันเชื่อจนกระทั่งพอนักเรียนมันก็ถามอาจารย์เชื่อเหรอเรื่องพระเจ้าเชื่อพันเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์แต่พระเจ้าของฉันไม่ใช่มานั่งหนวดยาวอยู่บนบัลลังก์แล้วคอยตัดสินโทษคนนี้คนนั้นนะพระเจ้าในที่นี้นี่เวลาเราทำงานแปลเนี่ยนะ believe in God เมื่อก่อนเราก็งงมากอยู่ยังไงว่าอยู่ในพระเจ้าอยู่ตรงไหนในพระเจ้าตอนนี้พี่บอก believe in God ก่อนนอนพี่ก็นอนทุกคืน believe in God เนี่ยพระเจ้ารอบตัวเราสรรพธรรมชาติสรรพสสารลมหายใจที่หายใจเข้าไปดินแดดอากาศพระเจ้าหมดทุกสิ่งคำว่าสิ่งทิพย์เมื่อก่อนเราก็เชื่ออยู่ในวรรณคดีตอนนี้พี่พูดคำว่าสิ่งทิพย์เนี่ยเป็นปกติติดปากเพราะพี่รู้สึกว่าพี่อยู่ในสิ่งทิพย์ตลอดเวลาสิ่งที่พระเจ้าสร้างตลอดเวลาเมื่อก่อนก็คิดว่าท่านอังคารท่านก็คงวรรณคดีเป็นศัพท์วรรณคดีแต่วันนี้รู้สึกเป็นของจริงสิ่งจริงในชีวิตเมื่อเวลาเขียนอะไรก็จะเขียนคำประมาณนี้อย่างไม่ขัดเขินไม่ขัดเขินถ้าใครจะมาว่าอะไรฉันมีคำอธิบายให้ตัวฉันเองได้
พี่สดใสคะ
พี่มั่นใจมาก
แล้วสรุปมันศาสนาอะไรคะ
มันไม่ใช่ ศาสนา <laughs> คือมันข้ามพ้นศาสนาไปแล้วมันเป็นสนาตนธรรม <laughs> อินเดียบอกว่าเป็นสนาตนธรรมเป็นธรรมะที่สืบมาแต่โบราณแต่ตอนหลังเธอไปขีดนี่ อิสลามนะจ๊ะอัลลอฮ์เออไม่เกี่ยวและในอัลลอฮ์อิสลามเองไม่รู้กี่มุจาฮิดินต้องไม่รู้สักกี่กลุ่มกี่กลุ่มตอนหลังก็ไปขีดแม้แต่ในอิสลามเองก็ไม่รู้กี่กลุ่มในอ้าวมาขีดพุทธอีกก็มีมุ้งเล็กมุ้งใหญ่มุ้งคริสต์มุ้งพุทธไม่รู้เท่าไหร่ในศาสนาคริสต์อีกอ่ะก็มีมุ้งเล็กมุ้งใหญ่ในคริสต์อีกคือแล้วแต่ว่ามนุษย์ เอาความคิดและเหตุผลคำอธิบายของตัวเองที่จะแบ่งความจริงเป็นเสี่ยงเสี่ยง และ มันคือเออแบ่งแบ่งความจริงเป็นเสี่ยงๆตามความเข้าใจตามความคิดที่เป็นหมันของตัวเองอ่ะมันถึงรบกันเละเทะทุกวันนี้ไง คราวนี้พอเรากลับไปถึงตรงนั้นนะพี่โอ้ยที่จะแจ้งเข้าใจตั้งแต่พระวัดคีตามาแล้วนี่พูดจริงๆนะคือคือเนื่องจากว่าพี่เป็นภาชนะที่ว่างเปล่าไม่เคยอ่านคือพุทธศาสนาอ่านบ้างสอนวิชาศีลธรรมบ้างสอนอารยธรรมบ้างสอนตัวหนังสือไงไม่ได้ไม่ได้เรียนลึกซึ้งแบบอาจารย์ท่านก็แค่ว่าเป็นภาชนะที่ว่างเปล่าอะรับรู้แค่พื้นฐานพอเรามาอ่านดู เฮ้ย เราก็รู้สึกนั่นไงเพราะว่าพอมาทำงานเล่มนี้กับอีกเล่มหนึ่งนะ The Second Coming of Christ เรื่องเดียวกันอธิบายอย่างเดียวกันเรื่องเนี้ยที่ตอนนั้นพี่ก็รู้สึกสบายไปไหนพี่ก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนพี่ก็อยู่ใน in God อยู่ในดินฟ้าอากาศพระเจ้าแต่ตอนนี้พระเจ้าไม่ค่อยที่เราไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะพวกเราทำกับท่านมากนะหายใจไม่ค่อยออกกันแต่บ้านที่ยังโอเคอยู่นะฟ้ายังเป็นสีฟ้านะคะ ยังมีเมฆขาวนะคะ แต่ก็มัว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 ผิดปกติกว่าหลายปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าสีเขียวมากเลยนะ ไปไหนก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนเลย นั่นนี่คือเป็นส่วนตัวความจริงก่อนก่อนนี้ อันนี้ก็อาจจะเรื่องส่วนตัวหน่อยเป็นคนที่รำคาญ ขี้รำคาญ บทกวงบทกวีขี้เกียจอ่านเพราะมันพร่ำเพ้อละเมออะไรไม่อ่านรำคาญเป็นคนที่อยู่ในวงการหนังสือนะแต่อ่านบทกวีเขาน้อยมากอ่านบางอันจริงๆมันเพ้ออะไรกันนักหนาวะก็แบบนี้ไม่อ่านไม่เขียนไม่สนใจ จนกระทั่งพอ ช่วงที่ทำงานชุดนี้พระภควัตคีตา ตอนเช้าๆเราก็ไปแหลมไปทะเลบ้านเราเมื่อก่อนเวลาเราไปทะเลเราก็คิดของเราก่อนไงความคิดโอ๊ยสวยจังแสงสวยจังนี่นั่นคือคิดไปก่อนแล้ว ไม่ได้ฟังแต่พออ่านงานนี้ให้เลิกคิดไว้ไปแบบสมองว่างเปล่าเลย ฟังฟังเสียงคลื่นซึ่งเมื่อก่อนเราก็ได้ยินนะแต่เรามันอีกแบบให้ฟังเสียงคลื่นฟังเสียงนกที่อยู่บนต้นสนมองแสง ไม่ต้องพูดอะไรเงียบๆนี่เป็นความจริงสัตว์จริง ประมาณว่าเราก็ถ่ายรูปเพราะเราจะต้องส่งไลน์ให้เพื่อนนะก็ถ่าย นี่เรารู้สึกคำมันมาประโยคแรกมันมา แล้วเราก็เขียนเขียนหลังจากนั้นเราเขียน every morning every evening คือหมายว่ามันมาเองไม่ได้คิดไม่มีอะไรอยู่ในความคิดแต่หมายความว่าพอ พอเรานิ่งพอที่ท่านบอกว่าการฝึกอ่ะการฝึกนิ่งฟังปัญญามันมีอยู่แล้วรอบตัวในจักรวาลนี้เพียงแต่ตลอดเวลาเรามัวยุ่งอยู่กับความคิดของเราจนเราไม่ฟังอะไร เมื่ออยู่นิ่งพอ ปัญญาศาสตร์ญาณการสื่อตรงจากพระเจ้าจะเข้ามาในตัวพี่เชื่อเรื่องนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์พังที่ก็เริ่มเขียนบทกวีเป็นกับเขา ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยห้าปีมาแล้วนะคะเขียนทุกวัน ครั้งแรกพอเราอ่านฟังว่ายายอะไรนะอเมริกันที่มันเขียนบทกวีตั้งเป็นหมื่นหมื่นบทอะ ที่อยู่แต่ในบ้านไม่ไปไหนอะ เราจำไม่ได้แล้วตอนนี้นึกไม่ออกพี่ก็งงเขียนได้ไงว่าไม่ไปไปไหนเนี่ยเขียนเป็นหมื่นหมื่นบท ผู้หญิงหลังจากที่แกตายไปแล้วนะคนก็พบเป็นหีบๆเลย คุยนึกออกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนึกกันนะปรากฏว่าพี่ตอนนี้พี่ไม่แปลกใจเลยว่ะพี่อยู่แต่ในบ้านเนี่ยอยู่หน้าบ้านหลังบ้านไปทะเลมั่งอ่ะพี่เขียนทุกวันก็ห้าปีมาแล้วสามร้อยหกสิบห้าวันเอาสองคูณนะ ถ้าสมมติพี่อยู่จนถึงร้อยปีเนี่ยก็คงได้หลายกล่องนะแต่พอดีพี่ไม่ได้เขียนไงมันลอยอยู่ในอากาศอยู่ใน เอฟ บี หมดเป็นเรื่องที่พี่ไม่เคยคิดว่าจะมาทำแบบนั้นได้อันนี้ที่พูดไม่ใช่การโฆษณาให้มาเป็นแฟน เอฟ บี นะคะแต่บอกว่าบางสิ่งบางอย่างพอเราได้วิธีมันคลิกนิดเดียว คลิกนิดเดียวแล้วมันไม่มีจืดจางเพราะฉะนั้นที่กวีบางคนผมไม่รู้จะเขียนอะไรแล้วผมหมด material ที่จะเขียนอยู่ก็หมดสิเพราะมัวมัวแต่เอาเรื่องของคนอื่นมาเขียนน่ะแล้วมันจะได้แค่ไหนแล้วก็เรื่องของคนอื่นมันก็จะมีอยู่ทุกวันได้ไงแต่ฉันมองฟ้าของฉันทุกวันเว้ยฉันก็เขียนเรื่องเดียวกันเวลาเดียวกันแต่สิ่งเนื้อหาคอนเทนต์ที่จะมา ไม่เหมือนอาจจะใกล้เคียงแต่จะแตกต่างถ้อยคำจะแตกต่างทุกวันแต่พี่เป็นคนไม่เก็บข้อมูลไงเดี๋ยววันหลังจะจ้างเด็กบ้องเธอหาเด็กมาเก็บข้อมูลให้พี่หน่อยนะห้าปีนะลองดูสิได้สักกี่บทอันนี้เป็นเรื่องที่ พี่รู้สึกว่าเออท่านอาจจะ ใช้คำว่าอะไรเมตตานะให้ได้
ประทานมาให้
ทดทดทดสอบความจริงกับมึงมึงเด็กดื้อมีความรู้สึกว่าแบบนี้มึงไม่เชื่อเรื่องแบบนี้นะที่เขาบอกว่าบทกวีคือ โบราณเนี่ยเขาว่า เขาบอกว่า เดี๋ยวนั้นนึกก่อนนะขีดตัวประเทศสโลกที่หนึ่งหกสอง สังสารวัฏคือผลไม้พิษ สังสารวัฏคือผลไม้พิษ มีผลรสหวานอยู่เพียงคู่เดียว คือ คือบทกลอนอมฤตรสหวาน คือบทกลอนอมฤตรสหวานกับการได้สมาคมกับสัตบุรุษ พี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ได้พบกับ บทกลอนอมฤตหวานล้ำใครใครจะมาหวานด้วยหวานด้วยไม่เกี่ยวแต่เรารู้สึกว่าเมื่อเราสัมพันธ์กับสิ่งที่เราเห็นแล้วเราเขียนได้แล้วเราก็สวยงามแล้วมีเพื่อนเราอ่านบ้างนิดหน่อยมันก็บอกชอบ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 เราก็โอเคแล้วไงเพราะเราไม่ได้คิดว่าเราจะพิมพ์หรือจะไม่พิมพ์แต่เรามีความรู้สึกว่ามันหวานมันหล่อเลี้ยงใจเราจนกระทั่งตอนเช้ารู้สึกว่าถ้าไม่เขียนแล้วรู้สึกขาดขาด ก็ต้องทำทุกเช้าไงเพราะฉะนั้นพี่ว่าพี่ได้จากตรงนี้ซึ่งฝึกการฟังฝึกการสังเกตการเขียนบทกวีไม่ใช่มานั่งคิด จะคิดจะว่าอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นมันไม่เกี่ยวกับการคิดพี่เป็นคนสมองว่างมากไม่เคยคิดแล้วนี่ที่มานี่ก็สมองว่างเปล่านะไปไหนก็สมองว่างเปล่าแต่มีความรู้สึกว่า ท่านฝึกว่า เธอ attune กับ everything เมื่อเธอพร้อมที่จะรับ เธอก็จัดการได้ท่านพี่คิดว่าพี่ คิดว่าน้อยแล้วนะตอนนี้ <laughs> คือไอ้ไอ้กิเลสทั้งหลายมันก็มีนะขี้โกรธเป็นธรรมดาอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็เยอะลดตั้งเยอะแล้วอ่ะขี้โกรธขี้โมโหขี้รำคาญ
คือพอฟังอย่างนี้แล้ว
มันก็สารพัดแต่ว่าเรารู้สึกได้เรียนรู้แล้วเราก็พอใจไงมีความรู้สึกพูดเลยประกาศเลยชาตินี้ตายประกาศมาหลายรอบแล้วตายอยากจะอยู่สักร้อยสี่สิบปีอยากจะอยู่สักร้อยสี่สิบปีแต่ตายวันนี้นาทีนี้พรุ่งนี้เมื่อไหร่ก็ได้พร้อมตลอดเวลานี่เป็นความจริง
อืม